โอ้บดหญ้าบดหญ้าค่ะ
บดยาบดยาบดยา
บดหญ้า
บดยาก่อนบดยา
อุ้ยเก่งมากเสียงจริงนะคะบดหญ้าแล้วก็กินหญ้าค่ะบดหญ้าได้แล้วก็กินหญ้านะคะอุ้ย1เดียวในโลกนะคะพี่ๆขอเกาอุงแล้วเกาอุงกรี๊ดก่อนเอากรี๊ดจะตุกอุ้ยยกขาด้วยบดหญ้าด้วยบดหญ้าก่อนบดหญ้าก่อนนะ โอ้น่ารักด้วยโอ้ย นี่บดหญ้าก่อนค่ะ
บดยาก่อนบดยาก่อน
อู้บดหญ้าแล้วกินหญ้าได้ไม่เปิดเพลงให้หนูงัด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 โอ้ งัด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  โอ้งัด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 แล้วดูพุงนอน สับขาซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยเนาะงัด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 ชอบงัดชอบงัด เอาเป็นยังไงโอ้ยมันไม่ไหวพ่อ
อยากกินกล้วย
อุ้ยใครอยากกินกล้วยอุ้ยใครอยากกินกล้วยอุ้ยใครอยากกินกล้วยเขามีกล้วยนะเอ้ยใครยกเยกเอ้ยใครอยากกินกล้วยเว้ยพ่อจ๋าหนูหิวหนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วย เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาทบทวน ความรู้เด็กหญิงแปรแหวว
สวัสดีค่ะก่อน โอ้กล้องอยู่ทางนี้ลูก โอ้ยสวัสดีจ้ะพี่ๆนะจ๊ะ
มานี่
วันนี้มาทบทวนความทรงจำค่ะ จะจำรู้ท่าเต้นท่าอะไรจะรู้หรือเปล่า 1 2 3วืบ อ้วนอ้วนอ้วนอืด โอเค warm up นะคะ ออกกำลังกายวันนี้ออกกำลังกายที่บ้านค่ะพี่ๆ ก็ warm งวงนะคะ ทดสอบ ความรู้ของลูกว่าจะยังหมุนหรือเปล่านี่โอ้ยแม่ basic มากจิ๊บจอยจิ๊บจอยโอ้โห บริหารงวงเก่งมากเลย โอ้โหเก่งเก่งเก่งอ่ะปรบมือค่ะ เก่งที่สุดเลย ก็เขาไม่ลืมนะคะ พี่ๆเราก็ต้องหมั่นทบทวนหมั่น สอนเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแล้วแล้วเราจะไม่สอนเขาเขาก็จะลืมนะคะ นี่ อ๋อ โอ้ยสบายมากจ้ะแม่จ๋า เบเบเลยเบเบเลยอ๋อ กินกล่องแก้วกินกล่องแก้วกินกล่องแก้วโอ้ยไขว่ห้างด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ว้าว นี่ขนาดไม่ได้ เรียนนานแล้วเขาก็ไม่ลืมนะคะ อันนี้เป็นท่าแรกเลยที่ตาอ้วนสอนเนาะในส่วนของท่าเต้นนะ ในส่วนของการแสดงโชว์คือหมุนห่วง นั่งลงแล้วยังไงพ่อจ๋าคนง่วงนอน โอ้ เวลาเรียนนี่มันง่วงเหลือเกินจ้ะพ่อ
เวลาเรียนเรา
เวลาเรียนเนี่ยมันไม่ไหวจริง ๆ นะ โอ้ยเวลาเรียนมันเนอะ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวนอนก็อุ้ยกินกล้วยกินกล้วยเขามีกล้วยอุ้ยอุ้ยเขามีกล้วยอุ้ยอุ้ยดูตาค่ะดูตาเฮ้ยเขามีกล้วยพอจะมีกล้วยใช่ไหมมีกล้วยใช่ไหม โอ้ย
มาเรียนต่อมาเรียนต่อลูกมา
พ่อจ๋ามีกล้วย พอรู้ว่ามีกล้วยนี่ รีบเลยนะคะพี่ๆตื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ถ้าผิวไม่สองสีถ้าไม่มอมแมมนี่จะไม่ยอมจริงๆนะคะ โอ้ยนอน
เอาหมุนก่อนครับ
อ่ะหมุนโชว์อีกสักหนึ่ง step ส
เอาหมุนก่อนนะหมุน
ิ หมุนงวงก่อนหมุนงวงก่อน
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ว้าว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 เขาจะกระโดดนั่นน่ะตาอ้วนเขาอยากกระโดด
เบาๆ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  มาใหม่มาใหม่มานี่เลย
โอ้
ไม่เอา
ตาม step ตาม step
เอาหมุนก่อนเอา
โอ
ดี้ดีลูกดีดี
อะยังไงยังไง
อ่ะ
หมุนต่อไหมหนีนั่งหมุนก็ได้นะจ๊ะยกขาจะหมุนด้วยไอ้เยอะ
ยังไม่เป็นลูก
น้องนางยังเรียนไม่ถึงนั้นลูก
น้องนางนะเอา
เอา เป็นยังไง โอ้ยมันไม่ไหวพ่อ
โอ้ ยใครอยากกินกล้วยอยากกินกล้วยอยาก
อุ้ยใครอยากกินกล้วยอุ้ ยใครอยากกินกล้วยอุ้ยใครอยากกินกล้วยเขามีกล้วยนะ
ไอ้
เอ้ยใครโยกเยกเอ้ยใครอยากกินกล้วยเว้ยพ่อจ๋าหนูหิวหนูอยากกินกล้วยหนูอยากกินกล้วย <laughs> เนี่ยค่ะพี่ๆพอเราสังเกตเห็นว่าลูกเนี่ยเริ่มจะแบบ
ไป
เมื่อยเหนื่อยแล้วไม่อยากจะเรียนละเริ่มสมาธิเริ่มไปแล้วนะคะเราก็ต้องมีกลยุทธ์ที่
อันนี้ลูกมาฮะ
สามารถชักจูงให้เขาอยากจะเรียนต่อนะคะไม่ให้เขาแบบรู้สึกแบบว่าเอ้ยสมาธิสั้นอะแม่นิกไม่ได้เลยเรียนยังไม่ถึง2 นาทีทำไมเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ เราก็ต้องมีกลยุทธ์ที่มันดีต่อลูกและดีต่อเรานะคะล่อให้อยากกินกล้วยให้อยากเล่นให้เขาได้วิ่งเล่นก็ได้ผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะคะ นี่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  ชักกระตุกบ่ลูกชักกระตุกชักกระตุก อ่ะดิ้ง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  เอา นอนอีกแล้วนอนอีกแล้วนอนอีกแล้วอยากนอนนะเนี่ย
ดึงอาคารมาคานมา อะไรคานยังไงอาคารมา
คานยังไงคานยังไงกระดึบกระดึบ
คานมากระดึบมากระดึบมา
กระดึบก่อนกระดึบยังไง
กระดึบมา
กระดึบยังไงกระดึบยังไงดึบยังไง ดึบยังไงพ่อเล่นดินนี้แหละ
กระดึบมากระดึบมาคานมา
กระดึบยังไงโอ้ยโอ้ยกระดึบ
กระดึบมากระดึบมา
กระดึบกบกระดึบกบกระดึบโอ
คานมา อาทากบมาลูกมา
้ยดูกบ
อาคารมา
กบน้อย
อาคารมาเลย อึ๊บ
คานไหมคานไหม
กระดึบมากระดึบมาไหน
ลืมกระดึบแล้ว
มันต้องกรีดกระดึบมากระดึบมา
โอ้โหขอค่ะพ่อ
วายโก โอ
โอ้
ย้
ยหนูพับเพียบขอแล้วพ่อจ๋าจะไม่ใจละลายได้ยังไงเนี่ย
เอาเดี๋ยวห่วงไว้ก่อนนะ
เด็กอ้วน
เร็ว
อ่ะเสร็จจากห่วงแล้วค่ะอ่ะ step มา step มา step เอกลักษณ์น่ารัก เก่งมากเลยน่ารักค่ะพี่ๆ
เอา
อูน่ารักยกงวงด้วย เก่งมาก
กรีดยังไง
อ่ะกรีดยังไงกรีดชักกระตุกยังไง
ไหนกรีดก่อนกรีดก่อนกรีดก่อน
กรีดชักกระตุกยังไงนะยังเคี้ยวอยู่พ่อจ๋าเคี้ยวก่อนคิดก่อนนะ
น่ารักเดี๋ยวกรีดยังไงไหนกรีดก่อน กรีดก่อนกรีดยังไง
จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะถ้าน่ารักกรีดชักกระตุก
กรีดก่อนกรีด กรีดแล้วกรีดกรีดก่อนกรีด
บดหญ้านะคะ เอ้ยมีชักกระตุกด้วย กรีดกรีด โอ้ วันนี้กรีดไม่ออกเสียงเพราะว่ายังเคี้ยวกล้วยอยู่นะคะพี่ๆกรีดเขาก็จะมีชักกระตุกไปข้างหน้าจะเป็นท่าของเขาเองนะคะพี่ๆเป็นท่าของเขาไปเองนะคะ
อันไหนบทย่ายังไงลูก เอาบทย่าก่อนไหนบทย่ายังไง อันไหนบทย่าก่อนบทย่ายังไงเป่าบทย่า
บดหญ้ายังไง อันนั้นกรีด โอ้อันนี้กรีดอันนี้กรีด
อะไรกรีดเอาบทย่าบทย่าบทย่าเก๋เอาบทย่าเลย
โอ้อันนี้ขอกล้วย ขอกล้วยแล้วก็กรีดชักกระตุก
เอาบทย่าก่อนบทย่าก่อนบทย่า
โอ้อันนี้ทุจ้านี่ทุจ้า
ก่อนเอาอันนี้น่ารัก
โอ้น่ารักอีกน่ารัก
น่ารัก
หนูน่ารักลูก
นาง ไหน
โอ้จะกรี๊ดจะกรี๊ดงวงทัดหู
บทยากก่อนลูกในบทยาก
<laughs> ลืมบทย่า
บทยากเก่ง
โอ้กรี๊ดชักกระตุก
บทยากก่อนไม่เอาบทยากก่อนในบทยาก
บทย่ายังไง
เก่งเก่งเก่ง
ลืมบทย่าหรือเปล่านะ
บทยากก่อนบทยากยังไง ในบทยากยังไงบทยากก่อน
ลืมบทย่าหรือเปล่า
ลืมหรือเปล่าคิดก่อนคิดก่อน
คิดก่อนนะคะพี่ๆเอา
ในบทยากยังไง
สงสัยจะลืมบทย่าโอ้กรี๊ดชักกระตุกนี่ไม่ลืมนะคะท่าใหม่
เอาบทยากก่อนบทยากก่อนในบทยากยังไง
โอ
บทยากยังไง้
โอ้กรี๊ดชักกระตุก
บทยากยังไงบทยากก่อน ไหนเอามือทำยังไงเอามือทำยังไง
มือไว้ตรงไหนบทย่ามือไว้ตรงไหน
เอามือไว้ตรงไหน เก่งเก่งเก่งเอามือไว้ตรงนี้ลูก
ยังสับสนอยู่ค่ะยังสับสนอยู่
โอ้เก่งแล้ว เอาบทยากก่อน
เก่ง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 
เก่งเอาบทยากบทยาก เอาบทยากบทยากก่อนบทยากเร็ว ไหนบทยากยังไงเอา
โอ้
เก่งเอาบทยากก่อนบทยากบทยากก่อนบทยากก่อนเอาบทยา
เอ้ยบทย่า โอ้
ก
เก่งมากเลยลูกสาวแม่นิกบทย่านะคะกว่าจะจูนเข้ามาติดนะคะพี่ๆน้องนิกแบบว่า
บทยากก่อนเดี๋ยวกล้วยลูก
เป่าแบบ รุ่นไปหลายรอบมากเลยนะคะ
อย่าเพิ่งกล้วยอย่าเพิ่งกล้วยลูก
พอดีเขา
บทยากก่อน
บางช่วงบางตอนเขาก็จะลืมท่าใดท่าหนึ่งไปนะคะเราก็ต้องหมั่นจูน
บทยากก่อนในช่วงบทยากยังไง
อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ กรีดชักกระตุกนี่ไม่ลืมนะคะท่าใหม่
เอาบทยากก่อนบทยาก โอ้บทยากบทยากก่อนบทยา
โอ้บทยากค่ะพี่ๆค่ะท่าบทยากนะคะ
เดี๋ยวพ่อไปหายามาให้บทก่อน
เขาทำของเขาเองนะคะพี่ๆทุกท่าเลยนะคะไม่ว่าจะ
เดี๋ยวไปหายา
ขอกล้วยบทยากรีดชักกระตุกนะคะท่าน่ารักเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาทำของเขามาเองนะคะพี่ๆนี่บทยาของแท้แล้วบทเป็นเปล่า <laughs> อยากกินหญ้าแล้วสิ
เดี๋ยวพ่อยามาให้บทก่อน บทยาก่อน บทยายังไงบทยาก่อน เดี๋ยว บทยาก่อนบทยาก่อนมานี่เรา
บทหญ้ายังไงบทหญ้ายังไงเมื่อกี้น้องนางบทหญ้ายังไงลูก
อะไรบทยาก่อน บทยายังไงอะไรบทยาก่อนเป่า
ว้าวอยากกินหญ้าก็อยากกิน
เติมน้ำมันบทยาก่อนเนาะ
บทก็ต้องบดเติมน้ำมันละอ่ะบดหญ้าก่อนนะ
บทยาก่อนบทยายังไงเดี๋ยวบทยาก่อนลูกบทยาก่อนยาก่อน
โอ้บดหญ้าบดหญ้าค่ะ
บทยาในบทยานะบทยาบทยาบทยาก่อนบทยาก่อนบทยา
บดหญ้า อุ
โอ้้ย
ยเก่งมากเสียงจริงนะคะอ่ะบดหญ้าแล้วก็กินหญ้าค่ะ บดหญ้าได้แล้วก็กินหญ้านะคะหุ้ย
บทยา
หนึ่งเดียวในโลกนะคะพี่ๆ
บทยายังไง บทยาก่อน
อ่ะขอ
ขอ
เกาอุงแล้วเกาอุงกรีดก่อนเอากรีดชักกระตุกอุ้ยยกขาด้วยบดหญ้าด้วยบดหญ้าก่อน
บทยาก่อนเดี๋ยวพ่อให้กินลูกบทยาก่อน บทยาก่อนบทยาก่อนบทก่อนเร็ว
บดหญ้าก่อนนะ โอ้น่ารักด้วยโอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องนางบทยาก่อนบทยาก่อน
นี่บดหญ้าก่อนค่ะ
บทยาบทยาก่อนบทยาก่อน โอ
อู้บดห้ญ้าแล้วกินหญ้าได้นะคะอุ้ยทำไมเก่งจังเลยอุ้ยแม่ปลาบปลื้มมากเลยนะคะพี่ๆลูกสาวนะคะรู้ทุกอย่างรู้กว่าคนอีกค่ะทีนี้ <laughs> เก่งมากเลย
อะไรก่อนจะเต้นกรี๊ดก่อนกรี๊ดก่อนเดี๋ยวกรี๊ดเอาพลังเต้นก่อนลูกกรี๊ดก่อน
เอ้ย กรีดเอาพลังก่อนเหรอ
กรี๊ดเอาพลังก่อนกรี๊ด
พลังกรีดมาจากไหนอะทำยังไงอะ
กรี๊ดก่อนกรี๊ดก่อน
โอ้จะเต้นแล้วจะเต้นแล้ว <laughs> มันอดใจไม่ไหวอดใจไม่ไหว
จะเต้นแล้วกรี๊ดก่อนกรี๊ดก่อน กรี๊ดยังไงกรี๊ดก่อนเร็วกรี๊ดก่อนพ่อเจมกรี๊ดก่อนเอานางกรี๊ดเล้ย
โอ ลืมกรีดเปล่า
กรีดเอากำลังก่อนกรีดก่อนแล้วกรีดก่อนไหนกรีดยังไง
กรีดยังไงกรีดชักกระตุกโอ้ขอค่ะขอ
ขอก่อนเดี๋ยวก่อนลูกขอ กรีดเอากำลังกรีดก่อนเร็วขอเสียงกรีดหน่อยเร็
เอ็นดูเหลือเกิน
ว กรีดก่อน
<laughs> อยากหม่ำกล้วย
ขอเสียงกรีดก่อนไหนกรีดยังไงกรีดก่อนเร็วกรีด
กรีดยังไงนะ
กรีด
โอ้กรีดชักกระตุกกรีดชักกระตุกนะคะ
เก่ง ทีนี้มาเต้นแล้ว
อ๋อ
ทีนี้เอาไปยาวเลยสูงมาสูง
ขอค่ะขอ
เอาบนสูงขายังไงขามา
<laughs>
ขายังไงเต้นขามา
นี่นี่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้โหน้องมินนี่เต้นนี่ขอพื้นที่ประมาณ 8,000 ไร่นะคะพี่ๆโอ้โห
เต้นเลยสูงสูง ไป
<laughs> ก็พ่อไม่เปิดเพลงให้หนูโอ้งัดทั้งงัดงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดงัดทั้งงัดโอ้โห
งัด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  งัดงัดงัด
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
งัดก่อนงัดก่อน งัด
งัดทั้งงัดงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
งัดเลยงัดงัดยังไงงัดยังไง้
โอ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดแล้วดูคลุงนอนๆสับขาซ้ายขวาซ้ายโอ
งัดงัด สับขาด้วย สับขาด้วยขาไหนขา ขายังไงขาก่อนขา
้ยนอ
ขา
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
ก่อน ขา
ชอบงัดชอบไหนนะคะพี่ๆ
ขอสายสะโพก เอาบนสูง
สายสะโพกก่อน bye bye พี่ๆนะคะ อ๋อโยกย้ายสายสะโพกออกกำลังกายกับน้องมินนี่นะคะ
ซ้ายเลย
นี่เริ่มเหนื่อยๆกันบ้างละ
ซ้าย
อ๋อสายสะโพกกันค่ะไอ้ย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 ะ
ซ้ายเลย ซ้ายก่อน
นี
ขอบคุณค่าก่อน่นะขอบคุณค่าก่อน
อ่ะขอบคุณค่าพี่จ๋าก่อนนะ
ชูวงด้วยชูวงด้วย
ขอบคุณค่ะโอ้ย ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมูอ้วนด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอ้วนขอตัวไปกินกล้วยแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ